โอ้ย ALESE มาด้วย
ใครนะ
นี่
ALESE THAILAND สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ะ
ับ
เขาคือใครอ่ะ
1350นะบ้านผมตรง
หนึ่งในสปอตผู้ใจดีไง
อ๋อเหรอวันไหนอ่ะ
เนี่ย วันนี้แหละ
เดิน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โลกของ
เอ
เอลิเซ
ลิเซ่
่ นี่นะคะจะให้ดูว่ามันเป็นครีมซองแบบนี้หนุ่มเคยใช้ใช่ไหม
เนี่ยที่เซเว่น
นี่อย่างนี้เธอที่เซเว่นนะคะคือตัวเนี้ยมันดีมากเธอเพราะว่าเขาว่ามีส่วนผสมที่แบบว่าเขาเรียกว่า all in one เลยคือสารสกัดตรงเนี้ยคือมันเยอะมากเขาบอกว่า22ใน1เลยนะ
โอ้โห
คือส่วนผสมอะนึกออกปะแบบรวมสารสกัดธรรมชาติที่คัดสรรพิเศษคุณภาพเนี่ยเกรดพรีเมียมจากทั่วโลกมากกว่า22 ชนิด
ลอดอยู่ในซองนี้
อยู่ในซองเดียวก็คือว่า22 in 1 เขาบอกอย่างนี้เลยขอต้อนรับส่วนผสมของเอลิเซ่ค่ะนั่นคือส่วนผสมของน้ำมันม้านี่
ใช่
วิธีการคั้นน้ำมันโอ๊ย คีน้ำมันม้าผสมเมือกหอยทากนำเข้าจากเกาหลี นี่ถ้าเกิดใครยังงงนะคะเดี๋ยวว่า
ก็คือว่ามันช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำคืนความอ่อนเยาว์ มีน้ำตบแบบซองด้วยซึ่งจริงอ่ะการอย่างที่หนุ่มบอกคือเราซื้อแบบซองอ่ะมาทดลองก่อนมันจะเล
ใช่มาทดลองกันใช้
นี่ไงแบบซอง
ิศ
ก่อน
มันทั้งเติมวิตามินอ ีนะชะลอการเสื่อมของเซลล์สู่ผิวอ่อนเยาว์นะคะเติมร่องลึกให้แบบเต็มลดเลือนริ้วรอย
อืม
ลอง
ลดการสร้างเม็ดสีเมลานินทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสขึ้นฟื้นฟูให้ผิวแข็งแรงนะคะและยับยั้งการเกิดฝ้าจุดด่างดำลดอาการอักเสบ
อืม
ของผิวกร้านนี่
คือครีมทุกอย่าง 7 ถึง
แบบซอง
14 วันมันจะรู้สึกว่าเห็นผล
ก็คือว่าอยากให้ลองไปซื้อดูแบบว่าบางทีเราสามารถซื้อในแบบว่าเซเว่นแบบมาทดลองใช้ก่อนก็ได้นะคะ
อืม
จะไปเราก็จะ
แบบเป็น
ใช่
ได้ประหยัดคอ
แบบซอง
อันนี้
เออ
ใครที่สนใจจะซื้อนะครับผมมีขายที่ Shopee Lazada แล้วก็ที่เซเว่นนะครับผมหรือทักที่
อย่างนี้
LINE แอดของ @ALESE ไปเลย